สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ DIY KASET นะครับเราอยู่ที่กลุ่มไม้กวาดขวดพลาสติกบ้านหนองเหียนตำบลเหล่าบนค้ออำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร วันนี้วันที่ 4 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2565 หลายท่านก็นะครับอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการทำไม้กวาดบ้านอีกสักครั้งหนึ่งนี่นะครับเป็นไม้กวาดบ้านที่ทำจากขวดน้ำดื่มนะครับก็อันนี้เป็น ไม้กวาดด้ามไม้ที่กลึงมาอย่างดีเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนที่กลุ่มกำลังทำอยู่ตอนนี้เลยนะครับว่าเขาทำยังไงโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับเรามาขั้นตอนแรกนะครับที่ป้าป้อมสวัสดีครับนะครับอันนี้เป็นขวดน้ำดื่มใช่ไหมครับป้าป้อมอันนี้เป็นขวดน้ำดื่มเนาะจากอิมพีเรียน
ค่ะ
ทีนี้วิธีการจะให้ป้าป้อมสาธิตการดึงเส้นให้ดูหน่อยครับ คือถ้าจะให้เส้นเล็กๆอ่อนๆอย่างนี้ครับต้องใช้ขวดน้ำดื่มนะครับเนี่ยครับ ขวดก็จะ อันนี้ต้องใช้ความชำนาญเป็นพิเศษ จะมีร่องเล็กสุดนะครับร่องบนเส้นขนาดเส้นประมาณ 0.2 เซนติเมตร 0.1 เซนติเมตรประมาณนี้นะครับนี่นะครับ นี่ต้องดึงต้องใช้ความละเอียดนะครับอันนี้แล้วก็สำคัญคือมันจะขาดถ้าดึงแบบ
ห้า
ไม่ใช่ความระมัดระวังมันเนื่องจากว่ามันเป็นขวดที่บางนะครับขวดน้ำดื่มจะบางไม่เหมือนขวดน้ำอัดลมที่มีความหนา ทีนี้พอดึงเสร็จก็พันใส่ไม้ป้าป้อมลองพันให้ดูนะครับอันนี้เป็นไม้ที่เก็บเส้น
ห้า
ไม้เก็บเส้นก็ ยาวจากเซนประมาณ30เลยเนาะ
30
ยาว30เซนนะครับไม้จะยาว30เซนนะครับไม้ยาว30เซนก็พันจะขวดยังไปต้ม
อย่าง
ตัวไหนครับ
ต้มเลยนะ
เต็มไม้นี่บ่เอาเต็มไม้นี่บ่เอาเต็มไม้นะครับก็ประมาณโอ้หลายขวดเนาะหลายขวดก็มา
เก็บไม้เลย หลายขวดถ้าขวดน้อยนะ
นะครับก็พันสมมติว่าพันได้อะไรอย่างนี้แล้วอยากให้ป้าป้อมไปต้มให้ดูหน่อยครับทำยังไงครับเชิญครับเอาไม้นี่ไปครับผม
ไม้
เราตามมานะครับตามมาดูวิธีการต้ม มาดูวิธีการต้มนะครับ
ต้มแล้วค่ะ
นี่ต้องต้มในน้ำเดือดนะครับอันนี้เป็นโอหม้อต้มอย่างดีนะครับเป็นหม้อ
นี่ค่ะหม้อต้มนี่
สแตนเลสนี่ครับ
ค่ะ
ที่เห็นว่านะครับไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นเส้นพลาสติก
<laughs> นี่ค่ะเนี่ย
นี่จะมีไม้อยู่สองขนาด
ค่ะนี่นะต้มแบบนี้
ถ้าเส้นเล็กก็จะต้มอย่างนี้ต้มนานเท่าไหร่ครับป้าป้อมเกือบ
30 นาที
30 นาทีเนาะเอา 30 นาทีเลยให้แข็งๆนะครับ
30 เลย 30นาทีเลยมันแข็ง
แล้วก็กลับให้มันนั่น
กลับข้าง
กลับข้างทีนี้พอต้มได้แล้ว ที่ต้มแล้วมีไหมครับหลังจากนั้นก็
ตัวนี้
เราก็เอาออกมาอย่างนี้ครับมาประมาณมาจุ่ม นี่ตัวนี้ใช่ไหมครับที่ต้มแล้วตึงๆอย่างนี้นะครับ
ตัวนี้
นะครับถ้าเราสัมผัสดู
ที่ต้ม
ต้มแล้วก็จะไปจุ่มน้ำเย็นใช่ไหมครับ
จุ่มน้ำเย็นแบบนี้
จุ่มในกะละมังอย่างนี้กี่นาทีครับ
นาทีกว่าๆแล้ว
ประมาณนาทีเนาะครับให้มันเย็นหลังจากนั้น
เย็น
พอเราเสร็จเราไปทำยังไงต่อครับ
มาตัดฮะ
ทีนี้ก็ตัดนี่ มีที่ผึ่งอยู่ตรงนี้ครับ เราก็มาตัด อันนี้วิธีการตัดนะครับก็นะครับจะตัดด้านหนึ่งเดี๋ยวป้าป้อมจะตัดให้ดูโอ้ใช้มีดอิโต้เลยนะครับ ใช้มีดอิโต้ตัดเลย นะครับ นี่นะครับโอ้ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับถ้าคนไม่ชำนาญนี่ครับ ป้าป้อมตัดให้ดูแล้วครับ หลังจากตัดเสร็จแสดงว่าไม้กวาดบ้านเราจะตัดด้านเดียวนะครับตัดด้านเดียวมันตัดสองด้านเหมือนไม้กวาดลานนะครับตัดเสร็จแล้วก็มาผึ่งตรงนี้ใช่ไหมครับ ผึ่งตรงนี้ผึ่งให้น้ำที่เราจุ่มมาเมื่อกี้มันเสด็จน้ำเนาะมันแห้งนะครับ ก็ เสร็จกระบวนการตรงนี้เนาะป้าป้อมนี่คือป้าป้อมรับผิดชอบตรงนี้นะครับการดึงเส้นไปต้มเส้นแล้วก็มาตัดแล้วก็ผึ่งไว้ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ กระบวนการกันต่อไปครับหลังจากได้เส้นเสร็จเราจะมาเตรียมลวด เตรียมลวดนะครับเดี๋ยวลุงทรงจะดัดลวดให้ดูนะครับก็เอายาวเท่าไหร่ครับลวด
73 เซนครับ
นะครับลุงทรงบอกยาว73เซนนะครับใช้ลวดยาว73เซน นะครับก็วัด73เซนนะครับจะมีไม้แบบอย่างนี้นะครับไม้แบบแล้วก็ตอกตะปู ตรงนี้ตรง
ไม้แบบยาว 20
ไม้แบบนี้ตอนนี้20ใช่ไหมครับ20เซนตรงนี้3ดอกอันนี้ฝั่งละ4ประมาณฝั่งละ4ดอกเนาะ อันนี้4อันนี้4ตัวอันนี้6แต่ว่ามันจะมาฝั่งละ4ได้เนาะ โอเคครับ พอได้73ทำไงต่อครับลุงทรง นี่ครับวางลงไปเลยครับ ให้เลยมานี่เท่าไหร่ครับนี่กี่เซน อันนี้20เนาะฝั่งละ20 20แล้วก็ดัดลงมาอย่างนี้ ดัดลงมาอย่างนี้นะครับ20 73นะครับมาวางให้ได้ครึ่งหนึ่งนี่ก็งอมาอย่างนี้ งอมา ออกมาจากมันนี่20 20นะครับแล้วก็งอมาอย่างนี้ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับก็เหมือนรูปไม้กางเขนของด้ามไม้กวาดลานอย่างนี้ครับแต่อันนี้เราใช้ลวดนะครับก็ใช้ลวดก็จะได้ก็ถอดออกมา แล้วไปไงต่อครับ
ส่งตาโหลดให้
นี่ครับก็จะได้แล้วครับ เราก็จะไปใส่ปอกมาที่พี่เราดี ก็ได้แต่สมมติได้มาอย่างนี้นะครับมาใส่ปอกอันนี้เป็นปอกนี่เป็นปอกอย่างนี้นะครับแต่ว่าปอกตรงนี้เราจะทะลุรูนะครับเจาะรูเจาะรู
ได้มาอย่างนี้ก็มัดแล้วก็ใส่ แล้วก็เจาะรูข้าง
แล้วก็ใส่
ไอ้ส้มตัดมาให้กัน
แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป แสดงว่าเราทำตรงนี้เพื่อให้เป็นที่ถักนะครับถักยึด
ที่ถัก แล้วก็ล็อกเอาไว้
เสร็จแล้วก็งอล็อกไว้นะครับงอไว้
ล็อกไม่ให้มันหลุด
ถ้างั้นมันจะหลุดเดี๋ยวพี่อรดีจันทวงศ์นะครับพี่จะสาธิตให้ดู
ไอ้ส้มตัดให้กัน
ก็จะได้อย่างนี้
ตัดโหลดมาใส่เนี่ย
ยาวจากนี้ขึ้นมานี่
จากนี่
ประมาณ5 เซนไหมน่าจะ5เซนได้เนาะ
ประมาณ นี้
ประมาณนี้เนาะ
แต่อันนี้กับอันนี้นะ14 แล้ว
14 ตรงไหนครับ14
นี่ถึงสุด
อ๋อหมายความว่าความยาวตรงนี้
ตรงนี้ 14แล้วก็ลงมาเวลาเราถักก็
ก็1คืบประมาณ1คืบ14 เซนเอาโอเค แต่ข้างนี้นะข้างละจากนี้มานี่ข้างละเท่าไหร่ครับ
จากนี้มานี่ข้างละ 10 เซน 10 เซน
ไอ้ข้างละ 10 เนาะ
ข้างละ10เซน
แบ่งครึ่งมัน
แง่ละเด้
ทั้งหมด 20มันก็จะเป็นเหลือข้างละ10
อ๋อ20เป็นข้างละ20 แต่ข้างละ 10ข้างละ10แสดงว่าจากนี้มานี่นะจากนี้มานี่นะ 20เซนแล้วก็แบ่งข้างละ 10โอเคผีมเข้าใจแล้ว
ข้างละ10 อันนี้มานี้ 20 ครับ น่มันจุดศูนย์กลาง
เราใช้ลวดทีแรกคือ73เซนแล้วเจาะมาพอดี อันนี้เป็นลวดถักให้มันแผ่ออกอันนี้ใช้ยาวเท่าไหร่ครับ
อันนี้
ยาวกี่เซนครับลวดนี้ตัวนี้
ลุงทรง
ฮะ
กี่เซน
กี่เซนครับตัวนี้ตรงๆประมาณกี่เซน
อันนี้ลวดดึงอันนี้มันประมาณ25 เซน
ประมาณ25 เซนนะครับ
เผื่อ
อันนี้เป็นลวดสำหรับที่เราจะสอดเส้นเข้าไป
เราจะ
เส้น
รัดเส้น
อันนี้เป็นลวดสำหรับถักแผ่ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นปลอกที่เราจะถักต่อไปกระบวนการต่อไปจะเป็น
อันนี้ก็กระบวนการต่อไปก็อันนี้
ต่อเป็นการใส่เส้นพี่วลินจะใส่ให้ดู
ทั้ง
การเข้าวิธีเข้า
วิธีเข้าคือ3 ขีด
เอามาชั่งก่อนนะครับ3 ขีดให้ได้3 ขีดนะครับ
เดี๋ยว
ตาชั่งอยู่ข้างหลังครับเดี๋ยว
คือใส่แล้วค่อยชั่งทั้งบล็อกด้วย3 ขีด
อ๋อหมายว่าเวลาชั่งทั้งอันนี้
ชั่ง
ชั่งทั้งบล็อกนี่นะครับชั่งทั้งบล็อกให้ได้3
ทั้งบล็อก
ขีด นะครับ3 ขีดเอามาใส่เลยครับผมที่นี้ได้แล้ว
แต่ของเราเรา
เราก็จัดเส้นก่อน
ไม่ชั่งก็ได้ เพราะเราใส่บ่อย
ใช่ก็ได้
อ๋อกะดูเดี๋ยวมาชั่งดูก็เป๊ะ
เป๊ะเลย
ชั่งดูก็เป๊ะ
ยังไงแบ่งเป็นสองข้าง
ชำนาญแล้ว ใน
อ๋อแบ่งเป็นสองข้างนะครับ ต้องแบ่งก่อนแบ่งตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ให้มันเท่ากัน
แบ่งบนราวตากให้เรียบร้อยก่อน
ข้างละก็ขีดครึ่ง
ข้างละประมาณขีดครึ่งเนาะ
หนึ่ง สามขีดชักบล็อก
นี่แล้วก็ใส่
อ๋อมาใส่บนนี้เลยเหรอครับ
นี่
โอ
ใส่อันละครึ่ง
้ใส่ในราวนี่จะง่ายกว่า
แต่ละครึ่ง
นี่ครับดูวิธีการใส่นะครับ ก็สอดเข้าไป จะสังเกตเห็นว่าเส้นเราตัดด้านเดียวเพื่อจะไปสอดตรงนี้นะครับ
แล้วก็เอานี้ใส่
นี่แล้วก็สอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ วิธีการใส่นะครับแล้วก็ยัดเข้าไปในปลอก แล้วก็ยัดเข้าไปในปลอก
หักเลย หัก
ขนาดทำบ่อยนะครับนี่
หัก
ถ้าคนที่ไม่ทำบ่อยก็จะยากกว่านี้อีก
โอ้โห
<laughs> ยากกว่านี้อีก ก็
ยังไงได้แล้วข้างนึง
ท่านที่ยังไม่เข้าใจก็ดูตามคลิปนี้ผมไปนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจยังไงก็
แล้วก็ใส่อีกข้างนึง
นะครับ เดี๋ยวถามได้ใน
นี่
inbox นะครับ ถามได้ นี่ก็ใส่เข้าไปอีกข้างหนึ่งครึ่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็ใส่เข้าไป
อีกครึ่งนึง
นี่
เหมือนมันน้อยก็เพิ่มก็ได้
ถ้ามันน้อยก็เพิ่มเดี๋ยวเราจะไปชั่งดูครับว่าจะเป๊ะไหมอันนี้คือไม่ชั่งบอกว่า
อาจจะเกินนิดนึง
เราว่าทำบ่อย บอกว่าทำบ่อย แต่ว่า
เกินนิดนึงไม่เป็นไร
เราเกินบวกลบไม่เท่าไหร่ครับ เราอนุโลม
แต่ถ้ามันน้อยจะไม่พอ
ครับ นี่แล้วก็สอดเข้าไปที่รู ล็อกไว้เลยครับ
ไปรูก็เล็กจังเลย
นี่ครับปึ๊บ ได้แล้วครับ
รู้สึกจะน้อย
หลายคนนะครับ เรียกร้องให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเพราะว่าไปทำแล้วไม่ได้นะครับ
ดู
ดูครับเป๊ะไหมครับโอ้โห
นี่ เป๊ะ
ฝีมือครับนะครับ อย่างนี้นะครับคือรวมทั้งปอกทั้งลวดทั้งเส้นให้ได้ออกมาคือ3 ขีดพอได้อย่างนี้ไปไหนไปไงต่อครับ
ได้
ได้อย่างนี้แล้วเอาไปยังไงต่อ คนที่ทำตามจะได้ทำตามคลิปนี้เลยนะครับนี่ ต้องไปหาอุปกรณ์ทำตามคลิปนี้เลยนะครับ
เราก็ต้อง
หลังจากใส่ปลอกเสร็จนะครับ ก็จะมาแบ่งเนาะมาแบ่งโดยใช้เชือกฟางทำไมต้องแบ่งเป็นกลุ่มอย่างนี้ครับ นี่แบ่งอย่างนี้ครับ
มัน
อ๋
เวลาถักมันจะต้องอยู่คนละฝั่ง
อคือถ้าเราไม่แบ่งมันจะไม่
ไม่ให้ มันจะมารวมกันนะ
เสมอกันจะรวมกันแต่เราแบ่งเนี้ยมันจะทั้งสองฝั่งเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้เนี่ย
มันจะทั้งเท่ากัน
มันจะต้องเท่ากัน นะครับถ้ามัน3ขีดก็ครั้งละ 1.5 ขีดประมาณนี้นะครับโดยเฉลี่ยแต่ที่จริงไม่ใช่หรอกเพราะอันนี้ประมาณขีดหนึ่ง
ถ้าเกินไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันไม่พอมันจะ
น่าจะ2ขีดนะครับฝั่งละขีด ก็ใช้เชือกฟางแบ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกลุ่มอย่างนี้นะครับนี่
แล้วก็เย็บ
เดี๋ยวนะจะเดี๋ยวจะสาธิตการแบ่งนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยไปการ
นี่ไง แตนเอานั้นมาแตน
ถักต่อ
ยิ้มแหลมแหลมแหลมปกติจะนับตอนเคยนับอ่ะมันจะ
นี่เป็นวิสาธิตการแบ่งนะครับ
ประมาณ30 เส้นแต่ของเรา
ประมาณ 30เส้น
แต่อันนี้แบ่งอันนี้ไม่ต้องนับแต่เวลาถัก
ไม่ต้องนับนะครับแต่จะเอากลุ่มหนึ่ง
เดี๋ยวไปดูตอน
กลุ่มหนึ่งประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้คือ
อันนี้เราแบ่งให้มันอยู่คนละฝั่งเฉยๆแบ่งไม่ให้มันไปรวมกัน
แบ่งประมาณนี้ ครับแบ่งไปเรื่อยๆวิธีการแบ่งก็สอดเชือกฟางเข้าไปอย่างนี้อย่างนี้ นี่เราแบ่งแล้วก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับนี่
แบ่ง เยอะก็ได้
นี่ฮะนี่ได้อันนี้นี่แล้วก็สอด การแบ่งคือการทำให้อาจจะเป็นการเกลี่ยเส้นนะครับเกลี่ยเส้นให้มันอยู่
เกลี่ยให้มันเสมอกัน
ให้มันทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้มันเสมอกันเนาะ
แล้วก็สองข้างก็ต้องเสมอกัน
ใช่ครับใช่อันนี้เป็นการ
คือการแบ่ง
นี่ก็แบ่งเส้น
ถ้างั้นมันจะไม่เท่ากัน
ครับ สมมุติว่าแบ่งเสร็จแล้วอยากให้เริ่มสาธิตเริ่มการถักยังไงครับต่อไป
นั่นไงถักถักถัก
ไม่อยากให้เริ่มตรงนี้เลยครับเริ่มใหม่เริ่มใหม่เลยเพราะว่าอันนั้นถักแล้วเนาะ
แตน เธอถัก
อยากให้เอาตรงนี้เลย
นั่นไงเริ่มหัวเดียวเธอเริ่ม
ไหน
เขาเริ่ม
เริ่มใหม่เลยใช่ไหมครับ ไม่อยากให้ตอนมัดทีแรกเลยครับไปจะเอาที่มัดทีแรกเลย
ของครูแปะมีบ่ เริ่ม
โอเคครับหลังจากที่เราแบ่งเสร็จ อีกขั้นตอนหนึ่ง เป็นการถักตรงนี้ถักยึดเส้นใส่กระปอกตรงนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวพี่เราดีจะใช้การถักก็ใช้เข็ม ไหนครับเข็มขนาดนี้เข็มเล่มละ
5 บาท
เข็มขนาดนี้ครับเล่มละ5 บาท แล้วก็เส้นถักต้องให้เส้นที่ เท่ากับเส้นไม้กวาดบ้านนี่แหละเนาะเส้นเล็กๆอย่างนี้นะครับแต่ว่าสีต้องตัดกับเส้นสีขาวอย่างนี้นะครับถ้างั้นมันจะมองไม่เห็นถ้ายาวเท่าไหร่ครับเส้นถัก
ว่า
วาหนึ่งวา
หนึ่งกระสอบ
วาหนึ่งกับศอกหนึ่ง หนึ่งวากับศอกหนึ่ง 2 เมตร
ยาวมาก 1 เมตร 80 เซน
ครับผมประมาณ1.80 เมตรนะครับ ต่อไปเราจะถักยึดเส้นกับปอกก่อนนะครับ เมื่อกี้ข้ามขั้นตอนเนาะเมื่อกี้ว่าจะถักตรงนี้ไม่ใช่ต้องเอานี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน
นี่ค่ะ คือ
นี่ครับสอด
แถวบน
อันนี้
จะรูนี้
ถ้าคนไม่ชำนาญนี่โอ้เจ็บไม้เจ็บมือเลยนะครับ
ขึ้นรูนี้
สอดข้ามมา
เย็บเหมือนเย็บถอยหลัง
เย็บถอยหลังอ๋อมัดตรงนี้ไว้ก่อน ดูตามคลิปนะครับ แล้วก็บางท่านก็อาจจะไปทำตามได้นะครับ แล้วก็สอด
มีข้าม
เอาแถวล่างก่อนใช่ไหมครับ
แถวล่างนี่จะข้ามแถวบนก่อน
แถวบน
อันนี้ข้างบน
อ๋อแล้วก็ข้าม
ข้ามมา
ออกรูเดิม
ไม่ใช่รูเดิมเนี่ย
อ๋อ
ข้ามมาเลย
ออกรูถัดไปข้ามโอเคครับ
แล้วก็กลับ
แล้วก็กลับ
มาขึ้นตรงกลาง
นี่ครับ เย็บกลับไปกลับมาหรือถอยหลัง
กลับไปกลับมา นี่ไง แล้วก็ข้ามมานี้
ข้ามอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็ออกรูนี้
อัน นี้ก็ข้ามมานี่
ใช่ไหมครับ
จะยากมาก <laughs> ในการ
นะครับ รูที่ออกนะครับ เมื่อกี้เราออกรูนี้นี้เราก็มาออกรูนี้ถัดไปเรื่อยๆครับข้ามไปข้ามมา
แล้วก็ข้ามแล้วก็กลับ
ข้ามไปข้ามมา
แล้วก็ขึ้นกลาง
อ๋อมันจะพลิกกลับไปกลับมาเดี๋ยวช้าๆนะครับ เห็นไหมครับอันนี้มันจะเหมือนกันไขว้กันเนาะมันจะไขว้ไปอย่างนี้
อันนี้ เส้นนี้ต้องอยู่ข้างบนตลอด
ครับแล้วก็ เส้นอยู่ข้างบนตลอดครับ
นี่ไง แล้วก็บีบ
โอเค แล้วก็กดเข้าไปด้วย
ให้มันแน่นๆ
โอ้ขั้นตอนนี้ก็ยากพอสมควรนะครับยากพอสมควร
ถ้ามันไม่แน่น
เอาเป็นว่าให้แน่นแล้วกันนะครับ
ให้แน่นบีบ
ไม่เอาลายนี้ก็ได้เนาะลายอื่นก็ได้
เอาอะไรอื่นก็ได้
กลับไปกลับมากลับไปกลับมา แล้วก็ถักไปเรื่อยๆนะครับ
ถึงจะถัก
นี่นะครับอันที่เสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับอันที่เสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ ก็คือข้างล่างก็จะค่อยกันไปข้างบนก็จะเป็นลายที่ต่อเนื่องกันไปอย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้อันนี้ก็จะกลับมาอยู่ข้างบนอันนี้ก็มาอยู่ข้างล่างเนาะ
กลับกัน
ก็จะสลับกลับกันครับกลับกันเพราะเรากลับไปกลับมาเหมือนเมื่อกี้นะครับ
กลับกัน
ต่อไปพี่เราดีจะสาธิตการถักให้ดูนะครับ